อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่จ้าต้อนรับหลานๆด้วยไข่เจียวนะคะ มื้อแรก ที่เขานอนที่บ้านนะ ตามด้วยบิฟฝาหรือว่าทอด ทอดมันหมูนะทอดหมูจ้ะ ข้าวเหนียวนึ่งแล้วกำลังจะเอาใส่กระติบ โทเบกกำลังเตรียมมาทำอาหาร อาหารของปลาเหยื่อปลาค่ะ เขาบอกเขาจะพาผักกาดหอมไปตกปลากันทั้งหมดเลยคนละดูลูกหลาน เอากระติบข้าวเหนียวยายมาเล่น อ่ะอ่ะตามสบายเลยครับท่าน ตามสบ
Ja, ja.
ยาวอ่ะฟิน เก่งจังเลยลูก ไหนวิสา วิสาอู้ vad duktig อ๋อร้อน
Jättemånga.
Ja, vad du är duktig คินเหลเก่งจังเลยลูก อื ม
Titta på dem.
อืมทิศตาพดมดูพวกนี้ดูพวกนี้เขาวาด
Titta.
หนูก็จะกินหมู หมู หมูไหมนะลูก ยกออกก่อน โอ้ vad duktig duktig เก่ง จังเลย
De, de är till min mamma.
Till din mamma också.
Alla de, nej bara till min
โอ้โห
Det där är, det där där hon.
โอ้ย in inte inte använda foten peka använda den hand. <laughs> หอมว่า จะไป ดูเห็ดก่อนแล้วก็แวะเก็บบลูเบอร์รี่ อ่าเพราะว่า คุณเลมโบ้ตื่นประมาณ บ่ายบ่ายสามค่ะ สามีจะเอาหลานๆฝากไว้กับคุณตาแล้วก็ทบเบจ้ะ แล้วหอมกับ สามีก็จะไป เก็บบลูเบอร์รี่กันสองคนตั้งใจเก็บนะคะ ทบเบบอกว่าไปตกปลานะวาลี อืม ก็เลยจะต้องไปตกปลากับลูกๆค่ะ หอมก็ชอบด้วยไปหาเสบียงนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าผลไม้ของเรามี standby อยู่ สามสี่กล่องเหมือนกันค่ะ <coughs> ตอนนี้ก็ ทำอาหารก่อน ให้ให้หลานๆลองลองท้องไปก่อนเพราะหลานต้องทาน ก่อนเข้าป่าจ้ะ
Ja.
อื
Och sen slängde han stenen i,
ม เอ๊ะ
i den där stenen där Gustav i, i den där
ยา โอ้ย
Då slängde han.
เปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวจะ
Då slängde han så.
ไปตกปลากัน
Hon gjorde så.
มาฟ้องว่าทบเบไปถอนอะไรของวาทบเบไปถอนอะไรของวาลีในสวนเขาบอก อาหารเสร็จแล้วนะพี่น้องข้าวเหนียว อันนี้แม่ครัวก็
Jag bakom dig.
จ๋าอย่าตีก้นฉันสิคุณก็ หอมก็ ลองท้องไปก่อนก่อน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็ของหลานๆเนี่ยรถเบรกเขาก็ทานนะ
ไม่ไหวไหว
ยายาวาลีวาลีนอันนี้น้ำซุป
ไม่ชอบพูดแต่ง
ซุปของเมื่อวานนะยังไม่หมดจ้ะ เขาทานแกงเขียวหวานกินเกลี้ยงอันนี้ข้าวเจ้านะอุ่นจ้ะ ยาลูกอะไรคะลูกอะไรคะเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันไง อืมโอ้โหมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ นูราจะกะแอตตา ฮะ
ไม่ว่าจะ
บิฟฟา
ว่าจะ
เอ็ก
ไม่ไม่ får jag ta den?
อืม
Den.
Det krybbig ris ข้าวเหนียวลูกวินวินดูฮอแดน
Den. Den.
แดน อ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรเนาะทีนี้ <laughs> อ่ะโอ้ย
Den också.
โอ
Kan du ta den?
้ Inte leka เข้ามายอยอสแกเย่อันนั้น อ่ะ เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวยายยายเอาอันอื่นให้ลูกอันนี้เอาปิด ปิดอาหารก่อน อืมเออปะปะนั่น คนละอัน เออปะปะเอา
Om du,
<laughs>
Nora, om du ska med och fiska får du ta på kläder. Kom.
เออบอกจะไปตกปลาต้องมาสวมเสื้อผ้าก่อนไปลูกโอ้ยเวียดนามน้อยเอาละงานนี้ยุ่งแล้ว ทำกับข้าวให้หลานก็ รีบมา เอาอาหารให้เจ้าขี้เหร่ค่ะ ขี้เหร่เขาทานเนื้อสดนะเพราะว่าเขาไม่ใช่แมว ที่เลี้ยงในบ้านหรอกน้องเขาเป็นแมวที่ แมวป่าแมวที่อาศัยอยู่ในป่าเขาจะทาน เอ้ยเขาจะกินหนูกินนกกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูอ่ะน่าสงสารเขาไม่ชอบเด็ก เหมือนคุณเลมโบ้บอกเหมือนเด็กเคยแกล้งเขาหรือเปล่าเขาขึ้นไปอยู่บนบ้านที่เป็นบ้านร้างนะดู ดอกหญ้าติดเต็มเลยจ้ะเมื่อกี้สามีกับ หลานๆเดินลงมาออกกำลังกายในสวนเขาหลบขึ้นไปอยู่ด้านบนจ้ะ แต่ตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปตกปลาค่ะตอนแรกว่าจะไม่ไป โทเบบอกไปด้วยกันเถอะหาอาหารให้ให้คุณนะ เพราะว่าเขาจะไปตกปลาเล็กๆไว้ให้ผักกาดหอม ทำ ปลาเกลืออะไรเงี้ยพูดไว้ก่อนจะได้หรือเปล่าเนาะ ดูแลคนแล้วก็ดูแลสัตว์ด้วยนะพี่น้องมันก็เป็นกุศลของเรานี่แหละ ความดีมันจะเป็นเกราะคุ้มคุ้มกันเราในเวลาเราทุกข์ใจมันจะ มีคนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาปกป้องเรา เอ่อหอมก็ไป เอาอาหารไปให้น้องปลาก่อนถั่วของเราเห็นไหมคะพี่น้องแล้วก็ เป็นจุดรีวิวอยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหมคะเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจุดรีวิวง่ายถั่วก็พอได้กินนะ ไม่ได้ดกอะไรมากมายค่ะตามสภาพดินฟ้าอากาศก็พอได้ผัดได้ตำอ่ะเป็นถั่วแขกจ้ะ ถั่วอย่างอื่นพยายามปลูกแล้วไม่ขึ้นไม่มาวันนี้หมอกหนานะคะ อากาศเย็นสบายจ้ะ
Vi, jag vill gå in i
ตอนนี้เรามาถึง เขอ หรือว่าทะเลสาบแล้วนะครับ
Jag vill gå in.
นี่โห ลูกหลานนางพรานนายพรานมาเพียบเลยครับ โตเบกำลัง
Vi kan inte gå in i stugan för
ทำคันเบ็ดให้ <laughs> ตรงที่มาว่ายน้ำกันแหละน้อง พาหลานมาว่ายน้ำเขาก่อนนะ อืม
Kan man
ขึ้นล่ะ
med?
Ja.
เราจะตกปลากันตรงนี้นะคะ โอ้ บัวขาวจ้ะพี่น้อง บัวสีขาว ใกล้ๆบ้านนะพี่น้อง ประมาณ
Jag skulle bara kolla på
หกกิโล
något där.
มีบ้านพัก
Där bort.
เออก็ละก็ละ
Det får inte bada där.
ไหน inte bada här ไม่ต้องไม่ได้ว่ายตรงนี้ลูก Inte bada här, vi ska fiska. คุณลุงผู้ใจดี กำลังทำคันเบ็ดกัน ใจเย็นมาก ฮันนะซันซัต ซันซัตทอเดลุง ยัตตาซันซัต
Morning.
อ่ะอ่ะ <laughs> สันซัตทอเดลุงใจเย็น
Titta vad det börjat sätta oss och eh, rensa blåbär.
อากาศมืดมาแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เจ็ดตัวนะคะ เป็นเมิร์ดหรือว่าเป็นมวกพวกปลาขาวนะ มาดูว่าเขาใช้เหยื่ออะไรกัน ใช้แป้งแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วทำไง เดี๋ยวเอาหลานไป หลบใต้ชายคาต้นไม้ หลานวิ่งไปแล้ว เข้าเข้าไปในรถแล้ว Inget regnkläder också ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมา ทุเบบอกว่ามันอาจจะไม่ตกเยอะ <laughs> ดูสิ ทิ้งโนลาไว้ตรงนั้นพี่น้อง <laughs> อย่า อย่า อย่าเข้ามา เข้ามา ดูแม่ทิ้งโนลาไว้ตรงนี้พี่น้อง หาเอ้ย สามิ อุ้ย <laughs> วันลีเข้ามาวันลีเข้ามา หู อย่า โอ้อู้ อย่า อ๋อ ต้องเอาโทเบไปก่อน
Vill du ta hennes chips? Ta chips.
โอเค โอเค วิ่งเข้ารถ ฝนก็ตกไปปลอยพี่น้องตอนนี้นะคะ สามีพาลูกๆเข้าไปกินข้าวในรถจ่าหอมก็เอาปิ่นโตของคุณพี่ออนิชานั่นแหละใส่อาหารมานะ แล้วก็หอมก็ตกอ้าวตกเอาเพราะว่าเบ็ดมันอีกอันนึงมันขาดโทเบเขาก็ซ่อมให้หอมตกเอาตกเอาตัวใหญ่ตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะพี่น้องเนี่ยเต็มเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก อันนี้มันชื่อว่าบลักนะ มันก็เหมือนปลายี่สกบ้านเรานะ แล้วก็มี เออ ปลาขาวปลาอะไรเงี้ย ไอ้ที่แดงๆนั่นคือถังเปื้อนบลูเบอร์รี่นะ ตอนตอนมาก็ไม่อยากมาว่าจะเข้าป่าบลูเบอร์รี่ พอลูกบอกว่าเออเดี๋ยวไปหาอาหารให้คุณนะ หาหาอาหารให้คุณ อ่าหอมก็มา พอมาแล้วลูกบอกว่าจะกลับหรือยังฝน หอมบอกว่าไม่กลับ ถ้างั้นปล่อยฉันไว้นี่แล้วเย็นเย็น ค่อยมา ลูกบอกว่าค่อยค่อยมาอีกครั้งไหมตอนเย็นไม่ ตอนเย็นคุณมา ฉันเต็มถังแน่ มืดนะ มันมืด ยิบไปละ ฮะมืดเหรอ
Tittar man ser det väldigt mycket ljusare ut också. Ja. Ja, fan. Nej, nej, nej. Ja, ja. Mm. Mm. Ja.
Abborre.
Det är bra.
Ja, abborre. เหมือนปลาหมูบ้านเราอ่ะ
Jag tänkte inte på att börja köra till Lundala sen när alla åker.
นะ De åker hem nu.
Nej, men där, de har ingen nyckel.
Mm. Annan sida jag hämtar inte.
Någon kommer nu, jag tror. De kommer nu och fiskar igen.
Ja. โอ้ย โอ้ โอ้ ไว้ไว้ไว้ น้องโนราหลับ ในรถ อารอนกับแม่มาตกอีกนิดนึง บอกว่าให้กลับบ้านกันก่อนก็ได้พ่อตื่นแล้วให้มารับ ลุงบอกว่าให้พาหลานตกอีกสักนิดนึงก่อนป้ากำลังกินเหยื่อจ้ะ กำลังสอนให้ลูกตกปลา เขาได้เยอะเลยค่ะหอมปวดแล้วเนี่ย วันนี้ก็ขอหาเสบียงก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อสามีกับลูกก็คงจะกลับเย็นนี้แต่โทเบกก็ยังอยู่อีกนะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็มาทอดปอเปี๊ยะนะคะลูกกำลังทานจานแรกอันนี้เป็นจานที่สองจ้ะ ผักในสวนบ้านรกมาก ไม่กล้าไปถ่ายนะเพราะว่าลูกเขาทานกับข้าวจ้ะ มันก็มันก็ทำให้เราติดเขาด้วยนะเราก็แอบทานปอเปี๊ยะกับข้าวจ้ะพ่อตื่นมาละ ข้าวก็ร้อนๆเลยพี่น้อง
Då.
Mer ris!
Tack.
ว้า
Det då.
พี่น้องหอมก็ติดลูกกินข้าวกับปอเปี๊ยะจ้ะ
Eller det kan alla. Som chips.
หอม กินกินข้าวกับปอเปี๊ยะติดลูกเลยทีนี้
Kommer du? Sitta fast.
คุณพ่อเนาะนั่ง ซึกมึกอยู่นั่น
Ris för då.
<laughs>
Ja.
สวัสดีจ้าตอนนี้ผักกาดหอมกับสามีมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะหอมกับสามีมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ก็เลยพา สามีมาแวะดูเห็ด จุดจุดที่ เราเก็บร้อยกว่าดอกนะคะ เนี่ย ลูกช่วยเก็บอยู่ <laughs> นู่นนะ เธอบอกว่า วาลีเอามาปลูกไว้เหรอ <laughs> ฮะละ ก็จะรีบเก็บบลูเบอร์รี่นิดนึงนะคะวันนี้ เพราะว่าเอาหลานทิ้งไว้กับคุณตาแล้วก็คุณลุงค่ะ ให้สามีเก็บแล้วกัน โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ เออว่าอัดสามี
Va?
เออว่าอัด
Mm.
อืม มือหนึ่งของหอมก็เก็บด้วย เพราะว่าเราทำเป็นรางไงคะ อีนันยอฮอพอกัดเอ็ดหุ่นราคูสติเกนนะ
Här?
ยะ ตรงนี้แหละ
Mm.
หนึ่งร้อย เจ็ดดอกนะโอ้โห
Fall.
นี่ด้วยนี่ด้วย อืม ให้ลูกเก็บเพลินเลย คนไม่กินเห็ดนี่เขาเก็บ เก็บให้หอมนะ เพราะว่า เขาไม่กินเห็ดนะ สามี kan inte äta svamp.
Nej.
<laughs> Hon säger inte gott som vårrulla. <laughs> เธอบอกว่าไม่อร่อยเหมือนปอเปี๊ยะ <laughs> กินกินเห็ดแล้วเจ็บท้องจ้ะสามีน่ะ โอ้ย อืม อู้
Det tar ju aldrig slut.
ยะ
Vi ska plocka bär! Äta svamp!
<laughs> เธอบอกว่าวลีเก็บเลย เดี๋ยวเราต้องไปเก็บบลูเบอร์รี่ <laughs> อ่ะ dilemma มัน dilemma อืม dilemma คืออุ้ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยฉัน จะต้องเก็บบลูเบอร์รี่
Åh! Inte mer!
<laughs> เธอบ่นบอกว่า โอ้ยมันยังมีอีกแล้วเนี่ย <laughs> แม่ คนกำลังจะเก็บเห็ด อ่ะเดี๋ยว ไปเอาอุปกรณ์ก่อนค่ะ ตอนนี้มาอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่แล้วพี่น้องดูค่ะ ดกขนาดนี้แม่น้องอรอนแบบว่า ตะลึงพึงเพลิด <laughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดกแต่บลูเบอร์รี่นะคะ ไม่ดกแต่บลูเบอร์รี่จ้ะ มาดู อ่า ลิงงอนนะคะ ลิงงอน แถวนี้ดกปีที่แล้วก็เก็บได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ลิงงอนค่ะ เต็มป่าแหละพี่น้อง เต็มดงเต็มป่า เดี๋ยวขอลุยก่อนนะคะ วันนี้ทำเวลาจ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่มาถึงบ้านแล้วนะพี่น้องค่ะสองถังขาวนี่ของผักกาดหอมจ้ะ ถังแดงนี่ของแม่น้องอลอนนะคะ ก็ก่อนจะเลือกผลไม้หอมก็จะไป ขอดเกล็ดปลาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไปตกปลามา โทเบะเอาเข้าไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ กลัวเกล็ดมันแห้งนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแมวยักษ์นอนกลางถนน แมวยักษ์มองกลางถนน ฮ่าเดี๋ยวแม่ก็ต้องไปทำปลาอีกไป ทำความสะอาด เบอร์รี่อีก ปลาที่ตกมาได้วันนี้นะคะยี่สิบกว่าตัวจ้ะพี่น้องตัวใหญ่สองตัวนี่คือ black นะคะ เอ่อตัวแบบนี้ก็เป็นเหมือน ปลาปุกปลาขาวบ้านเราก็คือปลาเมิร์สนะคะส่วนนี้อับเบเรคล้ายๆกับปลาหมูจ้ะ หอมตกได้นะคะสองตัวใหญ่นี้นะแล้วก็อันนี้ก็ทบเบด้วย แล้วก็ สามีด้วยจ้ะ ส่วนมากจะเป็นหอมกับทบเบเพราะว่าสามีดูแลลูกเนาะ ก็ได้ปลา ไว้เป็นเสบียงอันนี้ขอดเกล็ดซาวเกลือแล้วหอมก็จะขยำเกลืออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตากแห้งนะคะ ตัวใหญ่นี้น่าจะเอาไว้นึ่งค่ะไว้นึ่ง ตำเจียวนึ่ง ได้เสบียงแล้ว จ้าวันนี้ก็ได้สิบสองลิตรนะคะ สองพัน สี่สิบบาทจ้ะ สองพันสี่สิบบาทนะคะเห็ดก้อนนี้นะคะ แม่น้องอรอนกลับบ้านแล้วอันนี้คุณแลมโบ้เขาช่วยเลือกนะคะ Tack så mycket สกี้เฟยน อืมบอกขอบคุณที่ช่วยขอบคุณที่รักที่ช่วย ค่ะก็ได้ปลาเค็มที่ลูก พาไปตกเห็นไหมคะ ตากไว้ในคอนโดตากไว้ในมุ้งจ้ะ เปิดมุ้งปุ๊บแมงวันบินผ่านเลยตอนนี้แมงวันร้องไห้นะเพราะว่า เรา กางมุ้งไว้ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาเก็บเข้าตู้แช่เลยนะคะเพราะว่าเอาแดดเดียว นะคะแล้วก็ได้เอาออกมาทอดเค็มๆหอมๆทานกับข้าวเหนียวในช่วงเวลาเร่งด่วนเข้าดงเข้าป่านะคะ